สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากับผม Saiber และเกม Pokémon Fire Ash part ที่ 2 ครับผม เอาละครับผมหลังจากซาโตชิเนี่ยชนะยิมแรกได้แล้วครับผมนะ เราก็ไปกันต่อเลยครับ ถนนหมายเลข3ครับ เราเคยเจอกันที่วิเดียนฟอเรสต์ เสียงเพลง มันดังกว่าในเพลงในเมืองอีกเนี่ย ไฟฟ้าแสนโวลต์ นี่ นะลูกทุ่งช็อต รับไป นี่ครับขึ้นที่ความเร็วสูง เอาละครับ เอาละครับจับไปด้วยท่า ไฟฟ้าแสนโวลต์ท่าเก่าท่าเดิม เพิ่มเติมคือเหลือนิดนึง ลด speed เราครับ ขึ้นที่ความเร็วสูงมาโดนไปก่อนเลยนี่เป็นไงล่ะ ได้ส่งคัตเตอร์ปี้ไหมครับ โอเค ไฟฟ้าแสนโวลต์ ไม่ตายครับมันเหลือนิดนึงตลอดเลย คุยกันให้ มาแล้วครับ13ผม แต่เรียนท่า Electro Ball ครับ เรียนแทนท่า Thunder Shock แล้วกันครับ โอเค มา ขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ Let's battle ตึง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  ลัตตาต้านะครับผม Double kick อ้าว Quick Attack ออกก่อนครับ1ดอกครับผม2ดอกครับ ตายครับ ทั้งที่ดอกแรกดอกที่2น่าจะแรงกว่าดอกแรกครับ โอเค เอคัง ไฟฟ้าแสนโวลต์ กัดครับ Electric Ball นั่นแหละ ไปต่อไปต่อโห สบายชิว เดี๋ยวเติมเลือดก่อนครับ ปึ๊บเต็มครับ อ้อมหลังเลยครับ อ้อมหลังจะโอ้โหดักเลยครับ Let's battle อ้อมหลังไม่ได้นี่ว่า ส่งลัตต้าครับยังไงก็ต้องผ่านคนข้างหน้านั่นอยู่ดีครับผม Double kick ครับ ดึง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  โอดิส ไฟฟ้าไม่ค่อยเข้าครับไฟฟ้าไม่ค่อยเข้า เอาท่า Quick Attack แล้วกัน Swift Sense ครับผม เปลี่ยนนกมาครับออกมาพี่จ๊อด โกลครับผมท่านี้เพิ่มพลังโจมตีนะครับผม กัด Super Effective ครับ Acid ครับผมโคตรแรงโอ้โหเมื่อกี้ใช้ท่าเพิ่มพลังโจมตีไปกัด โอเคมา เวล9ครับ มาเปลี่ยนตัวก่อนเนาะ มา อย่างไรเราก็ต้องผ่านพวกนี้แหละ Let's battle คัตตปี้ครับ กัส นี่เลยครับ ไอ้พวกแมลงเยอะๆต้องโดนนก แมลงแพ้นกครับจังหวะนี้ กัส นั่นแหละครับ คาตาชิครับโคคูนไม่ กัส แต่ถามว่าฉันจะเปลี่ยนไหมยังไม่เปลี่ยนครับ กำลังดีเลยครับผมใช้เจ้าตัวนี้ครับ เมตาพอตนะครับผม กัส ครึ่งหลอดครับ แข็งตัวนะครับผม กัส ไม่ได้ดิเดี๋ยวต้องไปสู้กับยิมน้ำ ของคาซึมิใช่ไหม ผมต้องเก็บเวลปิกาจูแล้วครับ ต้องเก็บเวลปิกาจูครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวสู้คาซึมิไม่ได้ครับ มา Let's battle เด็กเยอะมากแถวๆนี้ บัตเตอร์ฟรีครับผม ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ Super Effective ครับผม Pokémon ประเภทบินแพ้ต่อสู้อยู่เอ้ยไม่ใช่ดิแพ้สายฟ้าอยู่ครับ ไม่รู้ว่าทำไมบินอยู่ถึงแพ้สายฟ้านะฮะ วู้เวลขึ้นเยอะมาก เวลพุ่งเวลพุ่ง มา Let's battle เทรนเนอร์เยอะจัด ลาดโลบินครับ ส่งตะลีปั๊บมาครับผม double kick ครับ ส่งคิวให้ปิกาจูครับผม โอ้ติดคลี โคตรแรง Potion ครับ แต่ไม่ซิ่งไว้ครับ เนี่ยปกติ ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ เอาอิติอินเลิฟครับ เพไนท์ครับผม เฟล ติดอินเลิฟครับ ดิสเบิลไม่สำเร็จครับ อะไรวะเนี่ย ติดอินเลิฟครับผม ต้องเปลี่ยนตัวครับ เอาตัวเมียมาครับ ครับ ถ้าตัวเมียกับตัวเมียด้วยกันจะไม่โดน การ จะไม่ติดอินเลิฟนะครับผม โอเค กัด ปิกาจูมันตัวผู้อ่ะ ดิสเบิลกัดไปครับ โอเค Quick Attack ครับ ติดคลีครับผม ตัวต่อไป เรียบร้อย มากดตีนนี่ว่า ว่าละต้องมีไอเทมอยู่ครับ ไม่งั้นมันจะทำไว้ทำไมครับ ฟึบ สวัสดีครับ มีอะไรขายครับเนี่ย รีเพียวไม่ซื้อ ซื้อมาทำไม ไม่ต้องเข้าถ้ำไม่ใช่ไหม โอเคครับ เอาละครับ ซูแบทครับผม เพลงที่นี่เบาๆจังวะ ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ ต้องผ่านถ้ำนี้ให้ไวที่สุด ซึ่งถ้ำนี้เนี่ยถ้าไม่ลง อะไรนะ ถ้าเราไม่ลงไปยังข้างล่างเลยนะฮะ ก็จะผ่านอย่างง่ายดายเลยครับ ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ คือถ้ำนี้มันไม่มีทางลัดครับ แล้วก็ข้างบนจะมีมูนสโตนอยู่อันหนึ่ง นี่ผมรู้ มาครับ ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ รับไป มา Let's battle รัดไอริส ส่งปิ๊ปปี้ไหมครับผม ปิ๊ปปี้เนี่ยเขาเคยกล่าวไว้ว่า เป็น Pokémon ที่มาจากอวกาศนะครับผม เห็นไหมปิ๊ปปี้มันจะเป็นรูปร่างเหมือนดาวห้าแฉกเห็นไหมครับ ครับ เขากล่าวไว้แบบนั้นครับ เหมือนว่าปิ๊ปปี้เนี่ยตกมาจากฟากฟ้าครับผม นะแล้วก็แถมไม่พอเป็น Pokémon ที่ต้องใช้หินพระจันทร์ผมหรือว่า Moon Stone เนี่ย นะครับในการพัฒนาร่างด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปิ๊ปปี้ก็เลยคิดว่า เป็น Pokémon ที่มาจากอวกาศตามเนื้อเรื่องแล้ว เป็นไง เป็นไง มีความรู้ มีความรู้ มีความรู้เสริมให้ด้วย จัดไป เวลไม่อัพด้วยครับ โดนตบไปซะแบบเลือดแดงเลยครับ Potion ครับผม หน้าปกติหน้าถ้ำนี้มันจะมี ถ้าเป็นภาค Fire Red เนาะ มันจะมีไอ้เจ้าตัว Pokémon Center อยู่ แต่ภาคนี้ไม่เจอนะฮะ นี่ไงปิ๊ปปี้ครับ ตอนนี้ถ้าไฟฟ้าแสนโวลต์เหลือ3ครั้งผม เก็บไว้ใช้กับแก๊งล็อกเก็ตดีกว่าครับ Electro Ball ครับผม ว่า Electro Ball แรงกันวะ ไป อย่าชุบชีวิตครับ ทางนี้ไปไม่ได้ผมนะฮะ ปิ๊ปปี้ครับ เอ๊ะ ทางออกตรงไหนวะ Electro Ball ครับ เฮ้ย แรงว่ะ แรงจัดเลยครับ ซูแบทครับ แรงกว่าไฟฟ้าแสนโวลต์อีก แปลกว่ะ เพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ย speed ปิกาจูไม่ได้เยอะครับ ไอ Electro Ball เนี่ยจะ ความแรงของมันเนี่ยจะขึ้นอยู่กับค่า speed นั่นเองครับ นี่พัดร่างพัฒนาของปิ๊ปปี้ครับผม Electro Ball ครับ Electro Ball ครับ Metronome ผมเป็นท่าสุ่มนะผมได้ท่า Healing Wish นะครับผม โอเค Electro Ball ครับ ใช้ไม่สำเร็จครับผม Healing Wish เป็นท่าเอาไว้สำหรับการ นะฟื้นเลือดให้ฝั่งตรงข้ามครับ อัตตปี้ครับผม Electro Ball ครับ อ๋อผมรู้แล้วว่าทำไมคนหน้าถ้ำถึงขาย Repel ครับ เข้าใจแล้ว เราต้องไปซื้อมาใช่ไหมเนี่ย ไม่งั้น skill เราจะไม่พอ skill เราก็จะหมดก่อนแน่นอนฮะ เข้าใจละไอ้คนหน้าถ้ำมันขายของทำไมอย่างนั้นฮะ ทางออกอยู่ไหนวะ มา ส่ง เจ้าตัวคอยมาครับผม คอยเป็นธาตุเหล็กนะฮะธาตุเหล็กแล้วก็สายฟ้าครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเหล็กจะแพ้ในส่วนของต่อสู้ครับ Supersonic ครับผมทำให้ มึนจากเสียงความถี่สูง และตอนนี้ปิกาจู double kick ออกนะฮะ โอเคก็ได้อยู่นะ ส่ง เจ้าตัวนี้มาครับ double kick แล้วกันครับ บิลลี่ดามะนะครับผม เป็น Pokémon สายฟ้านะครับผม Thunder Shock ครับ Critical Hit ครับ มึน Quick Attack ถ้ามึนทำอะไรผมไม่ได้ โอเคครับเก็บ item ก่อนครับ TM 46 ทิปนะฮะ ถ้าเราไม่มี item ติดอยู่ใน Pokémon ของเราเนี่ย นะครับมันก็จะ อะไรนะ มันก็จะขโมย item skill หมดแล้วอ่ะ มันจะขโมย item ของ Pokémon ที่เราชนะได้นะฮะ เข้ามาในตัวเราครับ เข้าใจแล้วผมต้องไปซื้อ Repel ใช่ไหม โอ้โห ถ้าไม่ซื้อ Repel skill ผมหมดแน่เลย แล้วตอนนี้ skill ผมเริ่มจะหมดแล้วนะครับ ต้องกลับไป heal ใช่ไหม skill แบบจะหมดแล้วครับผมนะฮะคือเราสามารถสู้กับ Pokémon ได้แค่2ทีเท่านั้นครับก็คือไอ้เจ้าตัว Thunderbolt เนี่ยเหลือเพียงแค่2ครั้งนะฮะ Electro Ball ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ เอา save game auto ด้วยครับ เดี๋ยวขอฮิวก่อนนะครับ โอเคครับ ตึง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  โอเคขึ้นไปข้างบนครับ แล้วออกมาไปถ้ำครับ เข้าถ้ำแล้วก็ฉีด repel เลยครับ มันมีไว้อย่างนี้นี่เอง เฮ้ย item magnet ครับผมดีเลยครับของดีครับ เดี๋ยวเราใส่ให้ปิกาจูนะครับผม กิฟต์ครับ โอเคครับ ปิกาจูใส่แม่เหล็กเข้าไปแล้วครับผมนั้นน่าจะเก่งขึ้นอีกเยอะเลยครับ โอ้ถ้าไม่ได้แวะมาตรงนี้นี่ คืออดได้ของชิ้นนี้เลยเนี่ย ตรงนั้นตันนี่ นั้นก็ต้องลงถ้ำหนึ่งเดียวเลยครับ ไอเทมครับยาแก้พิษนะ ยาชุบครับ ไม่มีอะไรครับตรงนี้ เอ๊ะ ผมเห็นกระไดแวบๆ เห็นละเห็นละ คือทางนี้ใช่ไหม โอ้ครับ มีคนดักครับมา Let's battle versus Youngster Josh Double kick ครับ No Double kick ครับ โอเค ซูแบทนะครับผม double kick ครับเพื่ออะไรก็ไม่รู้กดผิด ดูดเลือดครับฟื้นเลือดให้กับตัวเองนะครับ ไฟฟ้าแสนโวลต์ ครับมีคนโทรมาแป๊บหนึ่งฮะ โอเคไปกันต่อครับ รีเพียวหมดแล้วนะฮะ พอดีว่าเมื่อกี้ เคอรี่มาส่งนะ เร็วเข้ากับสิ่งนี้ TM9 ผมนะ Build Up ครับ ได้ของดีแฮะ ไม่น่านะครับมันให้ซื้อ repel นะฮะ ไม่งั้นนี่ไม่ถึงแน่นอนครับ มา ส่งโอดิสมา เปลี่ยนตัวผมพีเจ้าโตะออกมา ตรงวันพืชตีไม่ค่อยเข้าครับ เดี๋ยวอยากจะให้ปิกาจูไฟพันนะ ภาคอะไรนะที่ปิกาจูไฟพันได้อะโคตรโหดแน่ ภาค Let's Go ปิกาจู ใช่เลยฮะปิกาจูไฟพันได้ครับโคตรโหดฮะ กัสครับ แอซิดนะครับผม กัสครับ Critical Hit เรียบร้อยครับ ได้ส่งโอเคไม่เปลี่ยนตัวครับ Pokémon พืชนะครับผม ต้องใช้นกสู้อย่างเดียวเลยฮะ Super Effective ครับ Glow เป็นท่าที่เพิ่มโจมตีครับเมื่อกี้เราโดนไปละครั้งหนึ่งฮะ เอ้ากดผิด Quick Attack ไม่ได้อยู่ข้างล่างครับ Quick Attack ครับ โอเค อยู่คนละส่วนกับของปิกาจูครับ โอเคไปครับ แหมถ้าไม่ซื้อ Repel นี่ คงถ้ำนี้ยังอีกนานอ่ะ นี่ครับ มันหลอกขาย Repel นี่ว่ะ Let's Battle เทรนเนอร์เยอะจัดเลยครับ โอเคมันธาตุพิษครับ ไฟฟ้าแสนโวลต์ แข็งตัวครับเพิ่มพลังป้องกันครับผม Electro Ball ได้ส่ง Pokémon ไฟฟ้ามาครับ ไม่เปลี่ยนแล้วกันครับ Double Kick ครับ หวังว่าเราจะไม่ติดชานะฮะ Sonic Boom ผมไม่โดนนะ Double Kick ครับ เฮ้ยถ้าโดน Sonic Boom นี่ เลือดอาจจะลดเยอะนะฮะ ได้เรียนท่าช้านะผม Thunder Wave นะครับ แทนท่า Quick Attack ไปเลยก็แล้วกันครับ Glimmer Thunder ไม่ใช่ดิ Electro Ball ครับดอกเดียวรู้ครับ Electro Ball นี่แรงจัดเลยเนี่ย แต่น่าจะแรงเฉพาะช่วงแรกหรือเปล่า ลง ไม่ท้าสู้ผมสักหน่อยเหรอ ถ้ำนี้มันซับซ้อนอย่างวะเอ้า ทางตันเหรออ๋อนี่ไง ตกใจหมดนึกว่าทางตันครับ ถนนหมายเลข4ครับผมไม่เจอแก๊งร็อกเก็ตเลยครับ ที่นี่ไม่ให้เข้านะฮะ น่าจะถึง เมืองคารูเลนซิตี้แล้วนะครับผม โอเค เราน่าจะได้เจอกับคาซุมิ ในยิมน้ำครับ โอเค ยิมน้ำ ไม่ครับ ไม่ฉีด repel ครับ ไป ลุยเลย Let's battle พอลซี Electro Ball ครับ ดอกเดียวรู้ครับ ปิกาจูครับผมตะลุยยิมน้ำครับ Electro Ball ครับ ตั้งแต่ทีเดียวจอดตัวครับ สบายครับ สบายสบาย ตื้อตื้อตื้อ คาสมิเอาไว้ก่อน เอาลูกน้องก่อน Let's battle มา โกดีนนะครับผม Electro Ball ครับ ครึ่งหลอดครับผม เป้า แรงใช้ได้เลยครับ Electro Ball ครับ ถ้าเมื่อกี้นะครับผมท่าโฟกนะครับผมเป็นท่าที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือดลด เท่ากับเลือดที่มันที่เหลืออยู่เนาะ ใช่ป่าวะ ถ้ามันจะแรงตามเลือดที่เหลืออยู่ใช่ใช่ โอเคมา เลือกปิกาจูนะครับผม confirm ครับใช้ Pokémon ได้2ตัวครับ Let's Battle vs Kazumi ครับ2-2นะครับผม Electro Ball ครับ ไม่ตายนะฮะ Swift ครับผม Electro Ball ครับ ตัวที่2นี่อาจจะไม่ตายเหมือนกันครับ เฮ้ยเรามียาชุบสบายสบาย โอเคไม่เปลี่ยนครับ สตาร์มี่ครับผม Tackle ครับ Thunder Wave ครับ โอเค Potion ครับ ติดชาเป็นไงเพิ่มเลือดฟรีเลยนะเนี่ย ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ ครึ่งหลอดฮะ Tackle ครับ ไอที่โหดของยิมคาซุมิเนี่ยก็คือสตาร์มี่นี่แหละครับ ว่าสตาร์มี่เนี่ย มันเร็วนะครับผมแต่มันติดชาไปแล้ว มันก็เลยช้ากว่าเราครับแน่เป็นไงล่ะ ผ่านง่ายได้ครับ โอเค ได้ Coral Blade นะครับผม TM 55 Squat นะฮะ โอเคครับ หนึ่งก็คือไอ้ยิมเนี้ยมันมีที่เขาบอกว่ามันจะยากหน่อยนะฮะ ก็คือมัน Starmie มันเร็วนะครับ สองนะฮะ มันใช้สายฟ้าได้ แต่เมื่อกี้มันไม่ใช้สายฟ้าใส่เราครับผม เพราะว่าอะไรนะ Pokémon สายฟ้าโดนสายฟ้าครึ่งหนึ่งมันก็เลยไม่ใช้นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ผม Saiber ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ